เรื่อง อุรุเวลปาฏิหาริย์ ชฎิลสามพี่น้อง
ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกโดยลำดับ ถึงตำบลอุรุเวลาแล้ว ก็โดยสมัยนั้นแล ชฎิลสามคน คือ อุรุเวลกัสสปะ หนึ่ง นทีกัสสปะ หนึ่ง ขยากัสสปะ หนึ่ง อาศัยอยู่ในตำบลอุรุเวลา บรรดาชฎิลสามคนนั้น ชฎิลชื่อ อุรุเวลกัสสปะ เป็นผู้นำ เป็นผู้ฝึกสอน เป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิลห้าร้อยคน ชฎิลชื่อ นทีกัสสปะ เป็นผู้นำ เป็นผู้ฝึกสอน เป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิลสามร้อยคน ชฎิลชื่อ ขยากัสสปะ เป็นผู้นำ เป็นผู้ฝึกสอน เป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิลสองร้อยคน ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปสู่อาสมของชฎิล ชื่ออุรุเวลกัสสปะ แล้วได้ตรัสกับชฎิลชื่ออุรุเวลกัสสปะว่า กัสสปะ ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขออาศัยอยู่ในโรงบูชาเพลิงสักคืนหนึ่ง ข้าแต่มหาสมณะ ข้าพเจ้าไม่หนักใจเลย แต่ในโรงบูชาเพลิงนั้น มีพญานาคดุร้าย มีฤทธิ์ มีพิษเฉียบพลัน มีพิษร้ายแรง อย่าให้มันทำให้ท่านลำบาก แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ชฎิลชื่ออุรุเวลกัสสปะว่า กัสสปะ ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขออาศัยอยู่ในโรงบูชาเพลิงสักคืนหนึ่ง ข้าแต่มหาสมณะ ข้าพเจ้าไม่หนักใจเลย แต่ในโรงบูชาเพลิงนั้น มีพญานาคดุร้าย มีฤทธิ์ มีพิษเฉียบพลัน มีพิษร้ายแรง อย่าให้มันทำให้ท่านลำบาก แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ชฎิลชื่ออุรุเวลกัสสปะว่า กัสสปะ ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขออาศัยอยู่ในโรงบูชาเพลิงสักคืนหนึ่ง ข้าแต่มหาสมณะ ข้าพเจ้าไม่หนักใจเลย แต่ในโรงบูชาเพลิงนั้น มีพญานาคดุร้าย มีฤทธิ์ มีพิษเฉียบพลัน มีพิษร้ายแรง อย่าให้มันทำให้ท่านลำบาก บางทีพญานาคจะไม่ทำให้เราลำบาก กัสสปะ เอาเถิด ขอท่านจงอนุญาตโรงบูชาเพลิง ข้าแต่มหาสมณะ เชิญท่านอยู่ตามสบายเถิด ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปสู่โรงบูชาเพลิง แล้วทรงปูหญ้าเครื่องลาด ประทับนั่งคูบัลลังก์ ตั้งพระกายตรง ดำรงสติมั่น ปาฏิหาริย์ที่หนึ่ง ครั้งนั้นพญานาคนั้นได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าไป ครั้นแล้วมีความขึงเครียดไม่พอใจ จึงบังหวนควันขึ้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงดำริว่า ไฉนหนอ เราพึงครอบงำเดชของพญานาคนี้ด้วยเดชของตน ไม่กระทบกระทั่งผิว หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก และเยื่อในกระดูก ดังนี้ แล้วทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร เช่นนั้น ทรงบังหวนควัน แล้วพญานาคนั้นทนความลบหลู่ไม่ได้ จึงพ่นไฟสู้ในทันที แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเข้ากสิณสมาบัติ มีเตโชธาตุเป็นอารมณ์ บันดาลไฟต้านทานไว้ เมื่อทั้งสองฝ่าย โพลงไฟขึ้น โรงบูชาเพลิง ลุ่งโลด เป็นเปลวเพลิง ดุจไฟลุกไหม้ทั่วไป ชฎิลพวกนั้น จึงพากันล้อมโรงบูชาเพลิง แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ชาวเรา พระมหาสมณะรูปงาม คงถูกพญานาคเบียดเบียนแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงครอบงำเดชของพญานาคนั้น ด้วยเดชของพระองค์ ไม่กระทบกระทั่งผิว หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก และเยื่อในกระดูก ทรงขดพญานาคไว้ในบาตร โดยผ่านราตรีนั้น แล้วทรงแสดงแก่ชฎิล อุรุเวลกัสสปะ ด้วยพระพุทธดำรัสว่า กัสสปะ นี้พญานาคของท่าน เราครอบงำเดชของมันด้วยเดชของเราแล้ว ชฎิลอุรุเวลกัสสปะได้ดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ไฉนครอบงำเดชของพญานาคที่ดุร้าย มีฤทธิ์ มีพิษเฉียบพลัน มีพิษร้ายแรง ด้วยเดชของตนได้ แต่พระมหาสมณะนี้ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ที่แม่น้ำเนรัญชรา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสกะชฎิลอุรุเวลกัสสปะว่าดังนี้ กัสสปะ ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขออาศัยอยู่ในโรงบูชาเพลิงสักวันหนึ่ง ข้าแต่มหาสมณะ ข้าพเจ้าไม่หนักใจเลย แต่ข้าพเจ้าหวังความสำราญ จึงห้ามท่านว่า ในโรงบูชาเพลิงนั้น มีพญานาคดุร้าย มีฤทธิ์ มีพิษเฉียบพลัน มีพิษร้ายแรง อย่าให้มันทำให้ท่านลำบาก บางทีพญานาคนั้นจะไม่ทำให้เราลำบาก กัสสปะ เอาเถิด ท่านจงอนุญาตโรงบูชาเพลิง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ อุรุเวลกัสสปะนั้นว่า อนุญาตให้แล้ว ไม่ทรงครั่นคร้าม ปราศจากความกลัว เสด็จเข้าไป พญานาคเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้แสวงคุณ เสด็จเข้าไปแล้วไม่พอใจ จึงบังหวนควันขึ้น ส่วนพระพุทธเจ้าผู้เป็นมนุษยนาค มีพระทัยดี มีพระทัยไม่ขัดเคือง ทรงบังหวนควันขึ้นในที่นั้น แต่พญานาคทนความลบหลู่ไม่ได้ จึงพ่นไฟสู้ ส่วนพระพุทธเจ้าผู้เป็นมนุษยนาค ทรงฉลาดในเตโชกสิณสมาบัติ ได้ทรงบันดาลไฟ ต้านทานไว้ในที่นั้น เมื่อทั้งสองฝ่าย โพลงไฟขึ้นแล้ว ลงบูชาเพลิง ลุ่งโลดเป็นเปลวเพลิง พวกชฎิลกล่าวว่า ชาวเราพระมหาสมณะ รูปงามคงถูกพญานาคเบียดเบียนแน่ ครั้นราตรีผ่านไป เปลวไฟของพญานาคไม่ปรากฏ แต่เปลวไฟสีต่างๆของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ยังสถิตอยู่ พระรัศมีต่างๆคือสีเขียว สีแดง สีหงสบาท สีเหลือง สีแก้วผลึก ปรากฏที่พระกาย พระอังคีรส พระพุทธองค์ทรงขดพญานาคไว้ในบาตรแล้ว ทรงแสดงแก่พราหมณ์ว่า กัสสปะ นี่พญานาคของท่าน เราครอบงำเดชของมันด้วยเดชของเราแล้ว ครั้งนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะเลื่อมใสยิ่งนัก เพราะอิทธิปาฏิหาริย์นี้ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่มหาสมณะ นิมนต์อยู่ในที่นี้แหละ ข้าพเจ้าจักบำรุงท่านด้วยภัตตาหารประจำ ปาฏิหาริย์ที่หนึ่งจบ ปาฏิหาริย์ที่สอง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณไพรสณฑ์แห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากอาสมของชฎิล อุรุเวลกัสสปะ ครั้งนั้น เมื่อราตรีปฐมยามผ่านไปแล้ว ท้าวมหาราชทั้งสี่ เปล่งรัศมีงาม ยังไพรสณฑ์ทั้งสิ้นให้สว่างไสว แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นถึงแล้ว จึงถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ยืนเฝ้าอยู่ทั้งสี่ทิศ ดุจกองไฟใหญ่ฉะนั้น ครั้นราตรีนั้นผ่านไป ชฎิล อุรุเวลกัสสปะ ได้เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นถึงแล้ว ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถึงเวลาแล้ว มหาสมณะ ภัตตาหารเสร็จแล้ว มหาสมณะ พวกนั้นคือใครกันหนอ เมื่อราตรีปฐมยามผ่านไปแล้ว มีรัศมีงาม ยังไพรสนทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปหาท่าน ครั้นถึงแล้ว อภิวาทท่าน ได้ยืนอยู่ทั้งสี่ทิศ ดุจกองไฟใหญ่ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า กัสสปะ พวกนั้นคือท้าวมหาราชทั้งสี่ เข้ามาหาเราเพื่อฟังธรรม ครั้งนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับท้าวมหาราชทั้งสี่ เข้ามาหาเพื่อฟังธรรม แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยภัตตาหารของชฎิลอุรุเวลกัสสปะ แล้วประทับอยู่ในไพรสณฑ์ตำบลนั้นแหละ ปาฏิหาริย์ที่สองจบ ปาฏิหาริย์ที่สาม ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อราตรีปฐมยามล่วงไปแล้ว เปล่งรัศมีงาม ยังไพรสณฑ์ทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นถึงแล้ว จึงถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทับยืนอยู่ ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดุจกองไฟใหญ่ งามและประณีตกว่ารัศมีแต่ก่อน ครั้นราตรีนั้นผ่านไป ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นถึงแล้ว ได้ทูลคำนี้ ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถึงเวลาแล้ว มหาสมณะ ภัตตาหารเสร็จแล้ว มหาสมณะ ผู้นั้นคือใครกันหนอ เมื่อราตรีปฐมยามผ่านไปแล้ว เปล่งรัศมีงาม ยังไพรสณฑ์ทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้ามาหาท่าน ครั้นถึงแล้ว อภิวาทท่าน ได้ยืนอยู่ ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดุจกองไฟใหญ่ งามและประณีตกว่ารัศมีแต่ก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตอบว่า กัสสปะ ผู้นั้นคือ ท้าวสักกะจอมเทพ เข้ามาหาเพื่อฟังธรรม ครั้งนั้น ชฎิล อุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับท้าวสักกะจอมเทพ เข้ามาหาเพื่อฟังธรรม แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยภัตตาหารของชฎิล อุรุเวลกัสสปะ แล้วประทับอยู่ในไพรสณฑ์ตำบลนั้นแล ปาฏิหาริย์ที่สามจบ ปาฏิหาริย์ที่สี่ ครั้งนั้น ท้าวสหัมบดีพรหม เมื่อราตรีปฐมยามล่วงไปแล้ว เปล่งรัศมีงาม ยังไพรสณฑ์ทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นถึงแล้ว จึงถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ยืนอยู่ ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดุจกองไฟใหญ่ งามและประณีตกว่ารัศมีแต่ก่อน ครั้นร่วงราตรีนั้น ชฎิล อุรุเวลกัสสปะ ได้เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นถึงแล้ว ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถึงเวลาแล้วมหาสมณะ ภัตตาหารเสร็จแล้ว มหาสมณะ ผู้นั้นคือใครกันหนอ เมื่อราตรีปฐมยามผ่านไปแล้ว เปล่งรัศมีงาม ยังไพรสณฑ์ทั้งสิ้น ให้สว่างไสว เข้ามาหาท่าน ครั้นถึงแล้ว อภิวาทท่าน ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดุจกองไฟใหญ่ งามและประณีต กว่ารัศมีแต่ก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า กัสสปะ ผู้นั้นคือท้าวสหัมบดีพรหม เข้ามาหาเราเพื่อฟังธรรม ครั้งนั้น ชฎิล อุรุเวลกัสสปะ ได้ดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับท้าวสหัมบดีพรหมเข้ามาหาเพื่อฟังธรรม แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยภัตตาหารของชฎิลอุรุเวลกัสสปะ แล้วประทับอยู่ในไพรสณฑ์ตำบลนั้นแล ปาฏิหาริย์ที่สี่จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ สี่ พระวินัยปิฎก มหาวรรค ข้อที่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสอง หน้าที่ สี่สิบสี่ ถึง ห้าสิบ